ไอ้บูม
เดี๋ยวมาแป๊บ อะไร
อยู่ไหน
ดูส่วนหนึ่งของโลกไหมครับ
อ่า มันจะรู้ว่าอยู่ไหน
ผมเนี่ยหน้าบ้าน เดี๋ยวมาไป
มามา มาเอามาเอา
อะไรให้อย่างก่อน
เอามา อ้าว ที่ขุดดินพัง แมนนี่ยืนนิ่งเป็นอะไรไก่ตาแตก ดังมันป่าสากเป่าสากแค่ เงียบเหมือนดังวะ
ว่า
เวลาเราพูดเนี่ยเราจะพูดว่าดังอะไร ดังมันเป่าสากใช่ไหม
เฮ้ยฝนตกปิดดิ
ไม่ต้องปิดเว้ยแสดงถึงว่าเราไม่แหละ
ดาวฝน แล้วหีบ เอ้ย พะข้าวชื้นแล้วนี่ว่า
ฝนตกนี้ก็ดีอ่ะ
แป๊บนึงนะต้องทำอะไรวะทำ อืม ไอยเอาหินมาดิสักคน
40 ก้อนเอาป่ะ
ตัดไม้ฮะ
เหลือ7ก้อนอยู่ในบ้าน
มาเอาดิ
แป๊บหนึ่งไม่ต้องละ
ไม่ทำเครื่องปั๊มไม้ เอ้ยปั๊มหินนะ
เพื่อไม่มีลาวา
ต้องไปหาลาวาไง
เดี๋ยวหาให้
ลาวาหาง่ายแต่ไม่มีถังตอนนี้ต้องหา iron เดี๋ยวไปหา iron ก่อน
ทำเหมืองสิพี่
เดี๋ยวค่อยทำ วันนี้เรามาทำอะไรวะ
เลี้ยงวัวไว้ตรงไหนวะเลี้ยงวัวเลี้ยงกาเลี้ยงไก่ตรงนี้แล้วกัน
ต้องการไม้กี่เซตครับพี่
พันกว่าเซตฮะ
อ่ะครับเฮฟเราเกมโหมดแป๊บ
ใจเย็น
อย่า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 
อ่า
เราไม่ต้องการมากหรือน้อยหรอกครับเราแค่ต้องการสัก2
มืดตึบเลยว่ะ
ล้านเซตแค่นั้นแหละฮะ
โอ้โห มากกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ
เมื่อกี้มันยังมากฮะครั้งนี้มันน้อยกว่าฮะ2 ล้านเซต
เฮ้ยมันมืดขนาดนี้ ใครก็ได้
เมื่อกี้ล้าน เมื่อกี้พันเสร็จล้านเสร็จล้าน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 
เอาท็อต มันนี่ดี
ทำไมท็อตไม่ดับวะ
อ้าว
ไม่สมจริงไง
ไปถามคนสร้างเลยครับ ดับแล้วฮะอ้าวดับแล้ว
ไอ้ห่า
อ้าวดับแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ดับ
เอ้ยเพื่อนมาหา
ตกใจหมดเลย
ไหนโอ้ยใจเย็น
ไปละไปละกลัวกลัว
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปตายเอง เพื่อน
น้องแกะอันนั้นคีป ตุ้ม
มันแค่ทำ damage แต่ไม่ทำอะไรให้เสียหาย
ลง mod Creeper Friendly ไปละ
เฮ้ยเจอลาวาแล้วนี่ อีไกลเลยแฮะ
เฮ้ย
อารมณ์
อะไรอ่ะ
ลง mod Creeper Friendly ไปละ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่หนุก
เอ้ย
creeper เพื่อน
ก็มี
เนี่ย
รักอย่างนี้เนี่ยฮะ เขาจะชอบมาโอบอ้อมอารีเรา
มีใครเจอลาวา
โดดลงไปสิตายเปล่า
ของตกไหมของตกไหม
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตก
แหละ
Swim in lava
อ้าว มันมาเกิดตรงนี้อ่ะ
นายปาพอยไปหรือเปล่า วัวน้อย วันนี้เจ้า
อยาก
จะต้องตาย
อยากกินบัวย่างไปบัวย่าง
อ้าว
เนื้ออ้าว เนื้อ
ตับสปาราเฮ่นี่เนี่ย การเผาเนื้อย่าง
เนื้อหายไปแล้ว อ้าวไอ้น้องวัว
แบ่งครึ่งก่อน
วอ
เดี๋ยว
วอวอ
บ้านอยู่ไหน เราเป็นพวกหลงทางง่าย
วัวกับแกะ
เจอแกะอยู่นี่ อ้าวแกะ เอา skeleton เจอ skeleton
แล้วก็หมูใช่ไหม
SCO ไม่ถึง
เจอทั้งน้ำทั้งแกะเลยตอนนี้ เอ้ยทั้งน้ำทั้งลาวาเลย อุ๊ยอุ๊ยจะตายแล้วโอ๊ย แล้วบ้านยังไงวะเนี่ย เสียงอะไรดังตุ้ม
โอ้ย อะไรต่อยเราโอ้คิดว่าแมน
มี creeper ด้วย
อ่ะนายสมชายขึ้นมาเร็ว สมชายนายหนีเรียนนี่นะเรารู้นะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
อ้าว ชิ
บ้านอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยได้เสียงน้องวับ ที่บ้านอ่ะบ้าน
แครอทก็ไม่ยอม drop อะไรก็ไม่ยอม
เออมาละ
drop เป็นพวกที่ในคุณสิ้นดี
เฮ้ย you I อยากได้ขวาน
ขวานอยู่กับ ไอ้บูครับ
เอาไปเลยฮะ เอาเลยฮะ ไม่เอาเหรอฮะ
โยนไปให้แมนครับ
ไม่ต้องแล้วทำใหม่ละ
เอาไปฮะ เอาอุตส่าห์โยนให้ เอาส่งมาให้หน่อยครับ ไอส่งขวานมาให้ยูแล้ว อ้าว เพื่อนมาหาอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
มา ใครอ่ะ
แกะเนี่ยแกะคลีปมันเนี่ยคลีป
มา อย่าให้มันขึ้นบกมาได้นะ เพราะเราจะกำจัดมันในน้ำ แหมเอาเข้า
มันบอก
เฮ้ย creeper ไอ้สัส
ให้แม่ด้านหลังมีเพื่อนเอา
โห
อ้าว แล้วบอกไม่ทำลาย เละเลย
ต้องสร้างใหม่เลย
มีรั้วด้วย
มีไฟให้กูด้วย
เมื่อกี้มี เบะมาหาว่ะ
ตุยตุดกู
โอ้ย ล้อกล้วยกล้วยกล้วย เฮ้ยมี skeleton โอ้ยเจ็บแล้วเนี่ย
ไอ้กองแก่ง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
มันตุยตุดกู
แง่
กระดูกก็ไม่ได้อะไรมา
เราจะมา ประกาศให้โลกรู้ว่าใครใหญ่
ใครอ่ะทำไมมันไม่เห็นปักติดเลย
เธอเข้ามากระชับหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
เงียบกริบเลยตอนนี้
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้
คลิปจบตอนไหนวะ
เอา ของตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
วันนี้เราจะมาเปิดคอนเสิร์ต
โจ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 
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
โจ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 
แม่สำหรับใครที่
ไม่เคยโกรธ
เอาเพลงมาให้แมนร้องนะฮะจงสำนึกไว้ว่า
โลก เดินจาก
ลิขสิทธิ์มึงจะพังนะฮะ
อยาก
เนื้อเพลงดีๆของมึงก็จะหายไปนะครับ
ฮะใช่เลย
ฉันชอบเธอ ในครั้ง
เนื้อเพลงจากเดิมที่มีความหมายที่อันไพเราะนะฮะก็จะหายไปกลายเป็นคำว่า
และจะได้ ใจ ไกลอยากจะเจอเดียว
โอ้ยตืดอะไรเนี่ยนะครับ
แล้ว
เงียบเลย
ตาลงแล้วแล้ว
<laughs>
จะไม่เป็นไร
เรายังร้องต่อไปนะฮะ
คิด
คนแต่งเพลงก็จะบอกว่ากูไม่น่าแต่งเพลงมาให้มึงร้องเลย
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว
อ้าวแล้วคนร้องหายอ๋อ
แต่ เดียว
คนร้องอยู่ข้างๆ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
โอ้ no very fucker
ไปล่อมาดิไปล่อแกะล่อวัวมาดิล่อหมูด้วย
ไม่มีข้าว
ไม่มีใช่ไหม
มีเพื่อนมาอีกแล้วอ่ะ
จัดให้ไม่มีข้าวเดี๋ยวจัดให้
ไหนอะ
มีเพื่อนมาอีกแล้ว ระวังนะนะ
โดดลงไปสลับเทเร็ว
ไม่มีข้าวใช่ไหมเดี๋ยวจัด
พ่อ อ้าวบวกต่อไปหลบไปหลบไปบูม เข้าไปเลยไปจูกับมัน
ไอลม
อะ
นี่ข้าว ข้าว
เออแล้วก็ไอ้นี่ด้วยฟักทอง
ข้าว
ฟัก
หมดแล้วไม่มีแล้ว
อ่ะ
ขอหนึ่ง
เอาไปล่อมาดิ
เดี๋ยวไปล่อให้
ไปล่อวัวแกะแล้วก็หมู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมนี่บนนู้นบนนู้น
บนไหนอ่ะอ๋อบนนู้น
อ่ะทางขึ้น
จุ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 
ทางขึ้นให้แล้ว
มา ไอ้วัว
ทางขึ้นให้แล้ว
มาไอ้วัวเอาไอ้วัวหนีอ่ะไอ้วัว
ทางขึ้นแล้ว
อ้าว ทำไมวัวเป็นไรอ่ะ
อยู่นี่เร็วบูม
ไอ้วัวมันเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ทางขึ้นอยู่นี่
หลบดิ
มีค่าอีกไหมอ่ะ
หลบ
เออล่อเมื่อกี้ล่อแล้วมันไม่หันอ่ะ
ผ่านไปปะ
นี่ทางนี้
ไม่หันอ่ะเห็นไหม
เมื่อกี้เผลอเอาอาหารมาให้มันปะ
ขึ้นมาบนนี้นะ ขึ้นมาบนนี้นะ
ต้องดันไปดัน
นี่เอาข้าวมาเอาข้าวมา
ดันไป เอามันหนีอ่ะ
เอาข้าว
อ่ะ
หัวใจมันขึ้น มีเสกเชือกมาเถอะครับ
ลงไป
อย่าเสกดิครับมันไม่ดี
อ๋อเดี๋ยวพี่ถือเองพี่ถือเองไม่ต้องถือ